นี่คือแสงที่ได้ที่เป็นหลอดซีนอนนะครับหลอดอาจจะเริ่มเก่าแล้วเสื่อมนะครับ นี่แสงประมาณนี้เองนะครับช่วงเวลากลางวัน ก็เวลาใช้งานจริงอาจจะเริ่มไม่สว่างแล้วนะครับ โปรเจคเตอร์ LED นะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้ดูครับแสงจะเป็นยังไง ก็ดีของโปรเจคเตอร์ที่เป็น ตัว LED แบบนี้นะครับก็จะเป็นชุดหลอด built-in ด้านในเลยแล้วก็ในตัวนี้จะเป็น ตัวขา housing นะครับตรงรุ่นเป็นพลาสติกแบบนี้แล้วก็จะมีน็อตปรับระดับ ความสูงต่ำ ทีนี้เราก็ใส่ไปได้เลยเพราะว่าการติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องของเก่าเนี่ยต้องมีชุดหลอด มีบัลลาด นะครับมีการต่อยุ่งยากหาที่ยึดอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีอะไรครับ ใช้ปลั๊กเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งให้ดูครับ การติดตั้งนะครับ ที่ตัวปลั๊กก็จะมีบวกลบให้ดูนะครับเราก็ดูตามสีของตัวปลั๊กอันไหนขั้วบวกขั้วลบก็เสียบให้ถูกต้องแค่นั้นครับ แล้วก็เอาตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยยัดเข้าไปได้เลยครับ ตำแหน่งขามันก็ตรงให้อยู่แล้วนะครับไม่มีอะไร พอติดตั้งเข้าไปก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ยึดน็อตตรงนะครับจะทดสอบให้ดูก่อน เขาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยสวยงาม เปิดไฟ เปิดไฟหรี่ปุ๊บ นี่ครับ โอ้โหแสงคนละเรื่องนะครับ ตัว 5800K 5800K นะครับแสงจะออกอมฟ้าอมขาวนิดๆนะครับสว่าง cut off คมๆกิ๊บๆเลยตัวนี้มี cut off ด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับข้างซ้ายนะครับที่ยังไม่ได้ถอดออก แสงนี่มองไม่เห็นละข้างซ้ายนะครับ แสงเบาลงมากไม่สว่างแล้วนะครับหลอดน่าจะเริ่มเสื่อมหรือบัลลาดน่าจะ ไม่ไหวแล้วนะครับ คือไม่เห็นเลยเนี่ย mark อยู่ตรงนี้นะครับ mark อยู่ตรงนี้ ดูนะครับไม่มี ให้เห็นเลยไฟ ต่ำมาก เดี๋ยวจะแกะฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับเมื่อเทียบกัน จะเป็นอย่างไร แสงสว่างนะครับตอนนี้เราปรับตั้งไฟตาม mark เดิมที่กำหนดไว้นะครับก็ประมาณนี้ แสงคมๆ cut off แบบนี้นะครับ แสงไฟในรุ่นนี้มีในรุ่น 4800K กับ 5800K มีแค่ 2 รุ่นให้เลือกนะครับสำหรับ LED ที่เป็นแสงสว่างเหมาะสมในการใช้งานนะครับ จะแตกต่างจากซีนอนนี่ครับคมมากนะฮะ เดี๋ยวเราประกอบกันให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูอีกข้างกันครับ ก็เมื่อใส่ตัว cover ครอบไปครับ ก็ตำแหน่งตรง ในเบ้าพอดีนะครับ แบบนี้ โอ้สวยงามมาก cut off ตกดีนะครับ ระยะประมาณนี้เลย มาเทียบความสว่างนะครับด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถนะครับกับด้านซ้าย แสงสว่างแตกต่างกันเลยนะครับ ดูตำแหน่งที่ไฟตก มองไม่เห็นเลยนะครับ ทางซ้ายหลอดมันเก่าเรียบร้อย นี่ทางขวา ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จุดตก cut off ก็อยู่ตรงนี้นะครับ จุดตกของไฟนะครับ cut off จะอยู่ที่ตัว ด้านหน้า ก็จะตั้งให้ซ้ายสูงกว่าขวานิดนึงนะครับอยู่ระยะตก ประมาณนี้ แสงที่ได้ก็จะคมๆนะครับ ไม่แยงตาไม่ฟุ้งกระจาย เพราะว่าตัว โคมโปรเจคเตอร์นี้มี cut off ในตัวนะครับ แสงสีออกขาวนะครับ 5800K โอเค เดี๋ยวคันนี้นะครับ ลูกค้าเดินทางไกลลงกระบี่นะครับ คืนนี้ก็จะได้ทดลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าจะเดินทางไกลก็เลยต้องมาเปลี่ยนใหม่ของเดิมไม่ไหวแล้วนะครับ คุณภาพหลอด ความสว่างอะไรมันไม่หลอดมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สนใจติดตั้งติดต่อนายเอกนะครับ ชุดนี้ 5,900 บาทพร้อมติดตั้งนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีเลย ก็แวะมาหานายเอกได้ครับ เบอร์โทร 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ อันนี้นอกจากนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีจอ Android ก็ใส่เป็น 10 นิ้วนะครับ ใส่เป็นกล้องรอบคันให้ แล้วก็เปลี่ยนจอเพดานเป็น 14 นิ้วนะครับ จะทำชุดนี้ทำไปเมื่อต้นปีนะครับ 3 รายการมีจอ Android กล้องรอบคันจอเพดาน ฝากร้านนายเอกไว้ด้วยนะครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ
คนที่ยืนข้างเธอ ก็คงต้องดีและเหนือมากพอให้เธอนั้นสนใจ